One, two, three, come on!
เนี่ย
One, two, three, come on!
เล่าเรื่องของฝรั่งหลังเกษียณ ที่มาอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็จะเจออะไรอีกมากมาย สวัสดีค่ะ เทพีบ้านไผ่ไทยศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็ มาต่อ อี พี ที่สองนะคะ หลังจากที่ได้เล่าคร่าวๆไว้แล้วเรื่องที่ผ่านมานะคะ ก็ หลังจากที่ <laughs> หลังจากที่ เราไปทำเรื่องแต่งงานนะคะ คุณป๋าก็ ไม่มีตังค์เหลือเลยนะคะ พอเราแต่งงานเสร็จเราก็ มันเดินเรื่องหลายอย่างนะคะ เพราะว่า เงินฉุกเฉินที่คุณป๋าขอมา หลังจากที่โดนระงับ เอ ที เอ็ม นะคะ พูดก็กลับไปกลับมา หลังจากที่ เราไป คุยกับตำรวจเรื่องที่เจ้าของบ้านเขายึด เอ ที เอ็ม แล้วก็พาสปอร์ตของคุณป๋านะคะ แล้วพอ พาสปอร์ต พอตำรวจ ไปไกล่เกลี่ยให้นะคะ เขาก็เอาพาสปอร์ตมาคืนให้ แต่ เอ ที เอ็ม ไม่คืน ไม่คืนคุณป๋าก็เลยไประงับ โทรมาระงับที่ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ โทรมาระงับ เอ ที เอ็ม ทีนี้เงินก็ไม่มีใช้นะคะ คุณป๋าก็เลยอขอเงินฉุกเฉิน ให้เขาโอนไปให้ผ่านทาง Western Union ทาง ธนาคารเขาก็โอนไปให้แค่ สามหมื่น สามหมื่น บาทนะคะ ก็คือประมาณพันฟรัง สามหมื่น บาท แล้วเราก็ได้เงินตัวนั้นไป ทำเรื่องแต่งงานนะคะ ไปที่สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ที่ประเทศไทย แล้วก็ ไปเดินเรื่อง ส่วนส่วนตัวของนิดก็ไปขอเอกสารที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ที่บ้านที่บ้านเกิดนะคะ เพื่อไปเอาใบรับรองโสด เพื่อที่จะมาทำเรื่องแต่งงาน เราก็วิ่งไปวิ่งมาหลายรอบนะคะ ช่วงนั้น ก็ แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็ได้ใบเอกสาร ทุกอย่างแล้วเราก็ไปทำเรื่องแต่งงานที่ชลบุรีนะคะ ที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พอเสร็จแล้วเราก็พากันกลับมา ที่บ้านเกิดกลับมาที่ศรีสะเกษนะคะ ที่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ <laughs> พอกลับมาเงินเราไม่เหลือเลย ทั้งค่าขนของทั้งค่าย้ายของด้วยเพราะว่ามันมีของบางส่วนที่เราต้อง เอามาด้วยนะคะ ก็ขนใส่ตู้คอนเทนเนอร์นะคะเพื่อที่จะเอากลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัด พอ พอมาถึงตังก็ไม่มีตังก็ไม่เหลือเลย ไม่เหลือจะทำยังไงทีนี้ ก็เลยส่วนตัวนี้นี่ก็เลยบ้านเกิดของตัวเองเนาะเราก็ก็ไม่กล้าไปยืมเงินพี่น้องใช้เราก็ไปเซ็นของ ในร้าน ในร้านขายของชำ ในหมู่บ้าน ไปพอไปที่หมู่บ้านใครๆเขาก็รู้ว่าเรามีแฟนฝรั่งเพราะเราเอาฝรั่งมาด้วย ใครๆก็รู้ในหมู่บ้านรู้หมดบ้าน กระจายข่าวกันไปหมดนี่ก็ไป เซ็นอาหาร ในหมู่บ้านในร้านขายของชำที่ที่หมู่บ้านมาเพื่อที่จะเอามา ประคองกินไปก่อนเพื่อที่จะ เพื่อความอยู่รอดนะคะก็ไปเซ็นของแต่ร้านเจ้าของร้านไม่มีปัญหาเพราะเราไปคุยกับเขาไว้แล้ว เขาเข้าใจเขาก็ให้เอาเท่าไหร่ก็เอาแต่ไอ้คนที่ที่ที่มามาซื้อของแล้วได้ข่าวอ่าอ้าวทำไมมาเซ็นของเขากินล่ะไหนว่าได้ผัวฝรั่ง ไหนว่าได้ผัวฝรั่งมาทำไมต้องมาเซ็นของเขากินฝรั่งจนขนาดนั้นเลยเหรอคะว่า ในความที่เราไม่มีเงินเลย ก็โดนโดนเขาว่าแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเพราะเราเพราะเราเหมือนเขาแซวเล่นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ตอบไม่ได้พูดอะไรมากมายไม่ได้โกรธด้วยเพราะเรารู้ว่าเราไม่มีเงินเพราะอะไร ก็เลย แต่บางคนเขาก็เอาไปพูดเต็มหมู่บ้านว่า นางนิดมันได้ ผัวฝรั่งมาอันผัวฝรั่งกับบ่มีเงินมาหาเส้นของเขากินเพิ่นว่าเออเขาพูด แต่นี่ก็ บางครั้งเราก็รู้สึก ตังหงิดตังหงิดใจนะคะว่าชาวบ้านเขาจะนินทาว่าเรายังไงอะไรยังไงเราก็ไม่สนเพราะว่า คุณป๋าไปอยู่ด้วยเราดูแลคุณป๋าอยู่แล้วเราก็ ไม่ได้คิดอะไรนะคะเพราะว่าเราจดทะเบียน เราจดทะเบียนก็จริงเราจดทะเบียนเพื่อที่จะพาคุณป๋ามาอยู่ที่บ้านด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ดูแลแล้วนี่ก็อยู่ดูแลพ่อ เราก็ไม่มีใครเราก็ดูแล ผู้ชายสองคนพร้อมกันดูแลพ่อแล้วก็ดูแลสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็เลย คุณป๋าก็ พอถึงวันที่ พอถึงวัน สิบสี่ สิบห้าวันนะคะรอในวันที่เรารอ บัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ของคุณป๋า ก็ ทางสวิตเซอร์แลนด์เขาส่งไปให้นะคะส่ง ส่งไปให้ส่งมาให้เราที่ที่ประเทศไทยตอนนั้นอยู่ประเทศไทยนะคะ ก็เลย รอสิบห้าวันนะคะ เอ ที เอ็ม กว่าจะมาพอได้เงินมา คุณป๋าไปกดตังค์ เงินมันก็จะเหลือใน เอ ที เอ็ม อยู่ประมาณพันกว่าฟรังก็สามหมื่นกว่าเราก็ประคองใช้ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงสิ้นเดือน เอ่อเพราะนี่ต้องพาคุณป๋าไปหาพาพ่อไปหาหมอด้วยเพราะเราอยู่ กับพ่อแล้วก็ซื้ออาหารซื้อ อะไรต่างๆเราก็ประหยัดกินนะคะช่วงนั้นก็ประหยัดกินแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้ค่าอาหารที่เราเซ็นเขากิน ก็อยู่มาได้จน จนถึงสิ้นเดือนนะคะเราก็อยู่ได้ทีนี้พอเงินมาพอเงินมาเราก็โอ้โหรอดตายละ <laughs> รอดตายละ ชีวิตที่ ที่มีสามีฝรั่งนะคะแต่ว่า มันก็ผ่านผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแชร์และเล่าให้กับทุกคนฟังมีเรื่องสนุกสนุกอีกเยอะนะคะหวังว่าคงจะเป็น แนวทางสำหรับหลายๆคนนะคะที่อยากจะมีแฟนฝรั่งหรือ หรือเป็นการดำเนินชีวิตของแต่ละครอบครัวนะคะของแต่ละคนบางคนเขาได้สามีรวยเขาก็โชคดีเราได้สามีไม่รวยแต่เป็นคนดีเราก็พอใจแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด แล้วก็หวังว่าทุกคน จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ